จะขึ้นเขาเนาะ
ย่าง
กราบพระบูชาพระจะได้เกิดเป็นสิริเป็นมงคล ก่อนที่นักบุญจะเดินทางขึ้นไปกัน
ไปซื้อเอาทางเทิงดอกไม้ ไปซื้อทางเทิงก่อนจังลงมาไหว ลงมาจะมาไหวขึ้นทางเทิงก่อน
ก็ขอสวัสดีช่วง
ย่างเฝ้าย่าง
ใกล้ๆสว่างเนาะตอนนี้ก็ โมงแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนสุขคนนะคะมาส่งพ่อขึ้นเขาคิชกูฏเนาะพี่น้องเนาะ
6 โมง วันนี้ก็ถือว่า อากาศ เย็นสบายเลยทีเดียวเนาะ
อากาศดียามมื้อเช้าช่วง 6 โมงเนาะพี่น้องเนาะ
อากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ก็ส่งพ่อกับอ้ายเพิ่นขึ้นเขาคิชกูฏเจ้าของย่างบ่ไหวแล้วค่ะ
จุดที่หนึ่งนะนักบุญที่
ก็เลย
กราบพระบูชาพระ
มาส่งเพิ่นแต่เช้า
ธูปเทียนทองอยู่ ตรงด้านหน้านักบุญนะนักบุญที่
มาส่งเพิ่นแต่เช้า
จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
นี่ค่ะ นี่ก็สิมีตลาดเด้อพี่น้อง
ก่อนจะขึ้นเขาก็อย่าลืมนะกราบพระบูชาพระตรงนี้ก่อนจะเดินทางขึ้นไป
อันนี้เพิ่นสิขึ้นรถอยู่ วัดพ่วงเนาะพี่น้องเนาะมาส่งเพิ่นอยู่วัดพ่วง
ตรงนี้ก็มีกองบุญหลายอย่างนะนักบุญที่
นี่ค่ะ กะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
อันนี้ ทางขึ้นรถ โควิวอย่าสิเด้อพี่น้องโควิว
สร้างบุญสร้างบารมีก่อนจะขึ้นไป ปิดทองรอยพระพุทธบาท
นี่ค่ะ ไปพ่อย่างไปหุ่นอยู่ทางหุ่น หุ่น
วันนี้ก็ถือว่าเป็น
ย่างก่อนขอไทย YouTube
อีกวันหนึ่งที่นักบุญนั้น
นี่มาส่งเข้าเจ้า
เมื่อคืนก็ถือว่าเยอะพอประมาณ
พาอ้ายพาพ่อพาใหญ่ มาขึ้นเขาคิชกูฏ
ก็ถือว่าวันนี้เรามีโอกาสดีเนาะที่จะขึ้นไป
ค่ะพากันย่างไป
ขอพรที่รอยพระพุทธบาท
ช่วงนี้คนกับบ่ทันหลายเด้อพี่น้องแต่เช้าอยู่
ก็ขอยินดีต้อนรับขึ้นสู่เทศนาเนาะท่านสู่ลานบูชาพระใน
แต่เช้า เพิ่นก็บ่ให้รถแล่นแถวนี้ส่วนมากก็
อำเภออำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี
คนเพิ่นก็สิ ย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะ
จริงๆไม่ธรรมดาเนาะตรงนี้
นี่ค่ะชมบรรยากาศ นี่ไหว้พระ
เปิดโอกาสให้ นักบุญ ได้เข้าไป
เพิ่นก็สิมีรถขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้ตลาดข้างทาง ตลาดข้างทาง ย่างไปเรื่อยๆ ขาลงจะซื้อเด้ออย่าพากันซื้อขึ้นไปมันหนัก <coughs> เสื้อสีย่างฮอด นี่ค่ะงาน ประเพณีนมัสการ เขาคิชกูฏ จุดจำหน่ายตั๋วรถขึ้นเขา <coughs> นี่ค่ะ จำหน่ายรถขึ้นเขา นี่ อันร้านค้าเพิ่นก็หลายหลายพี่น้อง นี่ร้านค้า ซื้อตั๋วรถก่อนไป พูดรถ พี่มาซื้อพี่ซื้อไผซื้อมัน เอ้ไม้ไปน้ำเพิ่นวะ เอาซื้อเอาพ่อใหญ่มีเงินวะ ไม่ได้ถือเงินมานะ กระเป๋าไว้ดีๆย้ำขึ้นรถ โอ้มีคนเลี้ยงแล้ว พี่ใหญ่ใจแล้ว พี่ใหญ่ใจแล้ว ได้จักบาท 3เก็บไว้พ่อใหญ่ ไอ้น้อมซื้อแม่ พ่อซื้อเอาแตะเพิ่นนั่นน่ะนะ อันสองคนนี่ขึ้นบ่ไหวนี่สองคนนี่ ขวดน้ำถือไปถือมันหนักชั่วสิฮอด อีพอนั่งในเด้อแม่นหยังพอ เงินหายติ500อยู่ไส
จากแม่นว่าให้ผู้ใจบุญว่า เบิ่งอันนี้เบิ่ง
ลูกก็เอาไว้นี่ละ
หวยเอาไว้นี่หากัน
เงินเอาให้น่ะหายหมดนั่นล่ะ
คือไว้เนี่ยเป๋านี่นะ
บ่เป็นตาให้ถือได้เงินถือก็หาย บ่แม่นไปซื้อหยังกินหมดแล้วบ่
ท่านนี่ซื้อซ้าย
ท่านได้ซื้อก็หาเบิ่งดีๆพอ
มันเรื่องไว้บ้านเดี๋ยวเขาเจอ
หาเบิ่งดีๆเออ
เบิ่งดีไปหาอยู่บอนให้ดอก
เบิ่งดูเสียไว้ไสโอ้ยพ่อใหญ่
ว่ามันเอาไว้น้ำกันนี่
กระเป๋าเด้หาให้เราอยู่ไหม
กระเป๋ามี
ไปพากันย่างไปหารถ เจ้ามีจัง500บ่ยายไหมได้ถือเงินมาบ่ให้เราเนี่ย
บ่ได้ถือมาแล้ว
เงินข่อยก็อยู่ในกระเป๋าอยู่ในรถไปบ่ต้องซื้อหยังดอกซื้อดอกไม้ร้อยเดียวนั่นล่ะพ่อไอ้จัดซื้อตั๋วให้แล้วไป ส่งผู้เฒ่าขึ้นรถ พุ่นพี่น้องทางขึ้น <coughs> เห็นแล้ว เอ้ยเห็นแล้วพี่น้อง ว่าแต่คนอื่นเนี่ย เอาไว้ดีๆโทรศัพท์อย่าไปใส่ดากพ่อคือว่าไพ่กระเป๋านี่พ่อ ขึ้นได้อยู่ดอกมันเสียน รถมันเสียน ยอกเบิ่งกระเป๋าเพิ่นเอาไพ่ขึ้นไปซ้ำนั้นบ่หนักดอก เดี๋ยวสิไทยเล่าขึ้นเขา เออ
ยัดไปกระเป๋าขึ้น
<laughs> ยันไพ่กระเป๋าขึ้นบ่รอดพี่น้องนี่เพิ่นก็สิขึ้นรถโควิวอยู่สิเด้อพี่น้องนี่คิวรถวัดพวงนะบริการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเต็มแล้วเพิ่นก็ออก พ่อใหญ่เสริมนั่งในในเด้อ อันนี้เขาเจ้าก็เต็มแล้วพี่น้อง นั่งในในเด้อย่ำนั่นน่ะมันสิไหลลงมาพี่เด้อ เออ นี่ส่งพ่อกับอ้ายขึ้นรถแล้วพี่น้อง บ่ไป เจ้าอย่าว่าเจ้าเก่งเจ้าจับดีๆย่ำรถมันขึ้นเขาน่ะลูกสุบินมันสิไหลลงมาพี่จับดีๆจับแน่นๆมันบ่แม่นขึ้นนั่นง่ายๆ เออบ่ได้ขึ้นง่ายๆไอ้ไม้ถอย อันนี้มันรถโควิวเด้ไป เอาเลขมาจัก6ตัวเด้อ ไปส่งพ่อกับอ้ายขึ้นรถแล้ว เออไป ไปแล้วพี่น้องขึ้นเขาขึ้นเขาส่งผู้เฒ่าขึ้นเขา ไปแล้วหุ่น หุ่นส่งอ้ายแล้ววันนี้ก็พอ บ่แม่นขึ้นต่ำๆเด้หมายรถ2ต่อหุ่นเด้ นี่ฟ้าสางเฮาก็กลับขึ้น เฮาไปหาไหว้พระแต่ล่างก็ได้ดอกเพราะว่าเฮา นี่เนาะ
ถูกอยู่ด้านในจ้าโยมแม่
ถูกอยู่ทางไหน ตรงนี้ร้านกาแฟ หมูปิ้ง ทางนี้เป็นสุ่มขายของเนาะพี่น้องแล้วก็บ้านลานจอดรถ แล้วก็ลานไอ้ ไหว้พระ นี่ค่ะเฮาก็สิถ่ายเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้วัดพวงนะคะ วัดพวงพี่น้อง ไอ้ทรงหมู่เพิ่นขึ้นเขาแล้ว นี่ค่ะ จะเป็นที่ไหว้พระ อันนี้วัดพวงเขาพิชกูฏเนาะพี่น้องเนาะ แลกเหรียญธนบัตรไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพระยางก็บ่มีคนถ่ายให้พี่น้องก็เลยถ่ายเอง ถ่ายเองก็เดี๋ยวค่อยมาไหว้พระค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ลานพระพุทธเจ้าเพิ่น ลานพระพุทธเจ้า นี่ เพิ่นก็สิมีเตาทุบ นี่วัดสวยงามพี่น้อง เพิ่นเปิดแล้วเขาคิชกูฏเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายข้างล่าง เดี๋ยวมื้อรุ่น เพราะว่าขึ้นบ่ไหวพี่น้องก็เลย ทางนี้ก็สิเป็นด่านน้ำตก ครอบครัวเป็นอยู่เย็นเป็นสุขน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม ก็พาย่างเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ย่างเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้เต่า เต่าเงินเต่าทอง ขอให้โชคลาภกับเจ้าแม่เต่าตะเคียนเนาะพี่น้องเนาะ
ขอน้อมแด่พระรัตนตรัย
กะ นี่
ขอความสุขความเจริญ
มื้อนี้คนบ่ใครหลายพี่น้องมาแต่เด็กแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ
จงมีแด่สาธุชนนะที่
เพิ่นก็หัวก็เปิดนำล่ะ
ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
ถ้าคนหลายก็สิ
ตรงนี้จุดที่หนึ่งนะนักบุญนะ
บ่อยากมาเนาะพี่น้องเนาะมันก็
จะขึ้นเขา
คนหลายเนาะ
ขอพรตรงนี้ก่อนนะจุดที่หนึ่งที่ต้นสุธาโพเนาะ
เดี๋ยวก็พาย่างชมเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อเขาคิชฌกูฏอันนี้วัดพ่วงเนาะพี่น้องเนาะ
ไหว้พระขอพรก่อนขึ้นเขากัน เป็นบุญอาหารแรกของเรานะก่อนจะขึ้นเขากัน
นี่ค่ะ พลอยโรย
เรากราบพระบูชาพระ
พระพุทธบาท
จะได้เกิดเป็นสิริเป็นมงคลเนาะเราจะเดินทางขึ้นไป
นี่ค่ะก็สิเป็นจังซี่ เดี๋ยว พายางเบิ่งทางนี้มาอีไหมมาพี่กัน
วันนี้ก็ถือว่า
นี่ค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่ง ที่
ใส่บาตร
เรานั้นจะมาสร้างคุณงามความดีกัน
ค่ะ
ธูปเทียนทองดอกไม้อยู่ด้านนี้นะนักบุญนะก่อนจะขึ้นเขาเป็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะก็สิเป็น
ประเพณีเนาะ
พระตามวันเนาะพี่น้องเนาะ
ที่สืบทอดกันมา สมัยปู่ย่าตายาย
นี่ค่ะ
ใครจะขึ้นเขาอย่าลืมนะ
พามาไหว้พระทางพี่น้อง
กราบพระบูชาพระก่อนกลับ
อันนี้สะเดาะเคราะห์ให้สมหวัง
อย่างน้อยๆเรามีแสงธูปแสงเทียนเนาะเป็นแสงสว่างนำพาเราขึ้นไป
นี่ค่ะ
เพราะว่าเปลวเทียนละลายแท่งเนาะ เพื่อส่งแสงอันอำไพ
นี่ค่ะ
ชีวิตละลายไปทิ้งอะไรไว้ทดแทน ก็ถือว่า ก่อนขึ้นเขาเนาะเราท่านอย่าประมาทเชิญเข้ามา
จังซั่นล่ะพี่น้อง
ที่ว่าแก้วทั้งสาม
พามาเที่ยววัดพ่วงเนาะกับส่งพ่อส่งอ้ายไปเขาคิชฌกูฏเนาะพี่น้องเนาะ
ทำจิตใจของเราให้เบิกบาน
เดี๋ยวก็จังไรก็มาหับเดี๋ยวสุดท้ายให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ
และเดินตามองค์รอยบาทพระศาสดา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สาคะ ให้ทานบางโอกาส